มืออาชีพมาก น้องปีใหม่ โพสท่ารัวๆ inner นางแบบมาเต็ม แม่แอฟยังต้องหลีกทางให้ ช่างเป็นสาวน้อยที่เติบโตสมวัย และเกิดมาเพื่อเป็นที่รัก เรียกรอยยิ้มให้ทุกคนจริงๆ สำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนสวยของแม่แอฟทักษอร และอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ และไม่ว่าสาวน้อยจะไปที่ใด ก็มีแต่พี่ๆให้ความเอ็นดูตลอด เวลาที่น้องปีใหม่กลับเขาใหญ่ไปเยี่ยมป้าป้าคุณปู่คุณย่า ก็จะมีโมเมนต์ดีๆ ให้ได้ติดตามกันตลอด และเป็นที่ทราบกันดีว่าน้องปีใหม่ นอกจากจะสวยเก่งฉลาดแล้ว ยังมากไปด้วยความสามารถอีกต่างหาก ทั้งร้องเพลง เต้น ฟ้อนรำ เล่นดนตรี ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา เรียกได้ว่าเก่งรอบด้านเลย อย่างล่าสุดก็ช่วยแม่แอฟขายของสักหน่อย โดยโพสท่าประชันกับแม่แอฟ เผย inner นางแบบซุปตาร์เต็มๆ จนพี่ๆหลายคนออกมาชื่นชมกันมากมาย อย่างพี่ศรีริต้าบอกว่าโพสเก่งจังเลยน้องปี